ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มาร์กี้เอาด้วย ชวนแต้วเต้นก้มต่ำ แต่แฟนๆ รีเควสขอแบบนี้ กลายเป็นประเด็นดราม่ากันเลยทีเดียวกับนางเอกสาวแต้วณฐพร ที่ไปร่วม featuring ในเพลงก้มต่ำกับหนุ่มป๊อกภัสสรกร แล้วไปเต้นเพลงนี้ฉลอง สาม ล้านวิว ที่กลางสี่แยกไฟแดง แม้จะดักดราม่าเอาไว้แล้วว่าปลอไม่ดราม่านะ ไฟแดงอยู่จ้ะ แต่ก็ยังโดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี ทำให้มาร์กี้ราศีในฐานะภรรยาหนุ่มป๊อก และเพื่อนสาวแต้ว ออกโรงชี้แจงแทนโดยบอกว่ารอไฟข้ามเขียวคนข้ามกันเต็มเลย แต่พอแต้วมาก็ยืนดูเฉย ฮ่าฮ่าฮ่าและล่าสุดสาวมาร์กี้ก็ไม่ยอมตกเทรนควงสาวแต้วเต้นก้มต่ำอีกรอบ แต่คราวนี้กลัวมีดราม่าเลยเต้นกันเพียงแค่ข้างถนนเท่านั้น และแน่นอนว่าก็ยังมีทั้งคอมเมนต์ชื่นชมติติงแตกต่างกันออกไป นอกจากนี้บรรดาแฟนๆ ยังรีเควสให้สาวมาร์กี้ชวนเพื่อนคิม ยาย่ามาออกสเต็ปด้วยกันบ้างคงจะดี